สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เราจะมาหยิบหินรูนนะคะ เพื่อดูว่าสถานการณ์ช่วงนี้ตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สถานการณ์ตอนนี้ของคุณเลยก็คือคุณได้เคนนัทนะคะ ก็เป็นเป็นหินรูนที่เป็นสัญลักษณ์ของการส่องสว่าง พลังแห่งปัญญา การถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ การได้ศึกษาหาความรู้ การได้ตื่นรู้ การได้ตรัสรู้ มีจุดประสงค์ของชีวิต ใช้ความคิดอะไรแบบนี้นะ keyword มันเป็นความลับได้ด้วย ถ้าสำหรับบางคนที่เขียนยันรูนก็จะแสดงถึงแรงบันดาลใจในเชิงสร้างสรรค์ ขจัดความกลัว ความมืดมิด สร้างความเข้าใจในการเรียนรู้ หรือเป็นการยกระดับสภาวะจิตนะคะ ส่วนสถานการณ์ของคุณตอนตอนนี้เลย โดยทั่วไปเลยก็คือว่าตอนนี้คุณเหมือนคุณกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง คุณกำลังฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่าง อยู่ไม่ว่าจะเป็นสภาวะจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นกิจการ คุณกำลังต้องการที่จะฟื้นฟูสร้างความแข็งแกร่งให้กลับคืนมา มันเป็นพลังแห่งความสร้างสรรค์ การระดมสมอง การประชุมหาข้อสรุปอะไรต่างๆนานาเนี่ย มัน มัน มันเหมือนคุณจะกู้อะ กู้คืนสภาวะบางอย่าง คุณอยากจะให้สภาวะบางอย่างเนี่ยชัดเจนขึ้น มันอาจจะมีสถานการณ์ที่มันดูอึมครึมมืดมิดอยู่ ตรงเนี้ยคุณกำลัง คุณกำลังที่จะทำให้มันสว่างขึ้นน่ะ คุณกำลังที่จะแบบเหมือนกับว่า เปิดเผยหรือว่าทำอะไรให้มันชัดเจน ให้มัน ให้มันดูเป็นรูปธรรมมากขึ้น ในการที่คุณจะได้ ได้ส่องสว่างเรื่องที่คุณต้องการเนี่ยนะ มันจะต้องผ่านการทดลองการเรียนรู้ การฝึกฝน การฟื้นฟูพลังของตัวเองด้วย ถึงจะทำให้คุณได้ ได้ส่องสว่าง ได้เจิดจรัส ได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการให้ประสบความสำเร็จได้ มันเหมือน มันเหมือนพลังงานของ ของ ของการที่จะส่องแสงสว่าง ในตอนนี้นะ แม่หมอว่าถ้า ถ้าเป็นบางคนนะ คุณอาจจะกำลัง ให้ความรู้ ให้ความรู้กับคนอื่นอยู่ พยายามที่จะส่องแสงสว่างให้กับคนอื่นอยู่ก็ได้ ถ้าถ้าไม่ใช่เคสของตัวเอง แต่ถ้าเป็นเคสของตัวเองก็คือว่าคุณพยายามที่จะหาความสว่าง หา หาจุดที่คุณสามารถที่จะตื่นรู้ได้จากเรื่องที่คุณต้องการ หรือคุณอาจจะได้ตื่นรู้แล้วก็ได้ คุณอาจจะได้เข้าใจในสถานการณ์ที่คุณกำลังเรียนรู้แล้วก็ได้ เพราะว่าหินก้อนนี้ก็คือว่าเป็นอะไรที่ ที่ส่องสว่าง เป็นอะไรที่ส่องสว่าง เป็นเหมือนคบเพลิง เป็นเหมือน มันเป็นเหมือนการนำทางได้ เนี่ยสภาวะของคุณตอนนี้ก็คือว่า ก็คือว่ากำลังที่จะทำอะไรให้มันดูดีขึ้นอย่างที่แม่หมอบอกไป ถ้ามันอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแล้ว มันก็จะต่อยอด ให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าถาม เอ่อ คำแนะนำ คำแนะนำเลยก็คือว่า คบเพลิงถูกจุดแล้ว ใช่ว่าจะส่องแสงสว่างเป็นเวลานาน เปลวไฟหรือคบเพลิงเป็นสัญญาณแห่งความจริง และการค้นหาทิศทางที่แท้จริง สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนอาจจะช่วยเปิดเผยความลับ ให้รั่วไหล ถ้าใครมีความลับใดปกปิดไว้ แล้วหยิบได้เคนนัสใบหินก้อนนี้ อาจจะต้องระวังตัวสักหน่อย เพราะว่าเคนนัสมันก็เปรียบเสมือนกับการส่องสว่างให้ชีวิตอะ และมันก็เป็นการเตือนด้วยว่า เอ่อ คุณจะต้องนอบน้อมต่อคนอื่น แล้วมันอาจจะ อย่างที่บอกไปว่า เออ ถ้าคุณมีความลับไว้อะ ก็อาจจะความลับของคุณก็อาจจะถูกเปิดเผยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำ นี่แม่หมออ่านมาจากตำราเลย อาจจะติดติดขัดขัดนิดนึง ยังไงก็วันนี้ก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับคนฟังที่สุดนะคะ ได้ประโยชน์อะไรไป พัฒนาตัวเองหรือได้ประโยชน์ในการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ